สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ลดราคาตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ปกติหน้าร้านจะขายอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ ห้า ชิ้นนะคะ ก็คือจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่วางของเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะไปอยู่ตรง เบาะค่ะ ข้างๆเบาะนะคะ เดี๋ยวกุ้งมีรูปภาพข้างๆวิดีโอนี้ให้ดูนะคะว่าติดตั้งแบบไหนนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีสายให้นะคะสำหรับยึดกับตัว พนัก หัวหัวหมอนนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อว่ากันไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมา ก็จะเป็นสายอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ด้านหลัง ใส่ด้านหลังของตัวนี้แล้วก็ยึดไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเป็นคนขับนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณข้างๆคนขับแบบนี้ที่ตรงข้างๆเบาะแบบนี้นะคะ พอตรงนี้นะคะเราก็สามารถเอาของใส่ได้นะคะ เป็นแก้วน้ำเพราะว่าตัวนี้มันจะยืดนะคะ เป็นแก้วน้ำเป็นปากกาหรือว่าเป็นใบเสร็จเวลาเราเข้าเซเว่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีที่วางก็เอาเสียบไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูอีกที ตัวนี้จะมีซิปด้วยนะคะ ซิปข้างๆนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าสะดวกมาซื้อที่ร้านก็เข้ามาได้เลยนะคะ เก้าประดับยนต์เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถซื้อทางไปรษณีย์ได้นะคะ กุ้งส่งให้ได้เป็นเคอรี่นะคะ บวกค่าขนส่ง หกสิบ บาท แล้วก็ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางบวก หนึ่งร้อย บาทนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะ ยินดีบริการขอบคุณค่ะ